สบายดีเด้อลิงเด้อ
สบายดีพี่น้อง ว่าสบายดี
สบายดี
ก่อน
สบายดีมากินน้ำยับมาพี่
นบก่อน
ยับมา
สบายดี
สบายดี
สบายดีเร็ว
สบายดี
สบายดี
นบก้อนมือนั่น
อันนี้บ่มีแม่เลยพี่น้อง
นบนบ
สบายดีพี่น้องจุกผู้จุกคนมาพบพ่อกันนาตาลียามแลงพี่น้อง มื้อนี้ได้รับข่าวดี จักสิแม่นหยัง
สบายดีไว้
ผู้ใหญ่ใจดีผากมาแต่อเมริกาพี่น้อง
ยายก็ไปหับคนเด้อ
เป็นกล่องเป็นอันเป็นอัน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ยายก็มาหับของฝากเด้อ
เอื้อยเอื้อยน้ำทิพย์กับไอ้ลูกเพิ่นผากมาจักสิเป็นหยังมารุ่นกันพี่น้องคนละคนก็ว่าขนมคนละคนก็จะอย่างละมาเอามารุ่นกันเบิ่งอ่ะ
ยายก็มาคือกันได้อยายก็มาหับของฝากได้
อ่ะแกะเบิ่งเลย
อ้าทำไมยังไม่ยังบ่แกะแกะยายก็มาคือกันสบายดีเอา
เจ้า
แกะแกะไว้
เบิ่ง
ญาติกันแกะ ดึง
อ่ะแกะตัวมีตัดมา
นั่นปามิดตัดเน็ตได้อยู่เฮ้ย โอ้ไม่ยังเนาะคือนุ่มๆเถอะเนาะ
นี่
นี่ ไม่ยังนุ่มๆ
อ่ะ
ร้านเขาร้านกระโชยกัน
<laughs> อยาก
รุ่นกันพี่น้องก็สิเป็นหยัง
อืมเอาดึงละดึง ใกล้จะเห็นแล้วแหละใกล้จะเห็นแล้ว
เอ้
เปิดทางนี้ใช้ทางนี้
อ่ะค่อยๆเปิดเบิ้ง
มาลุ้นลุ้นเอ้า
รุ่นกันพี่น้อง
โอ้ยญาติหลานที่อยากได้อยากเห็น
อ่ะ
เนี่ย
ฮึฮึฮึ
เบิ้งเบิ้งพี่แกน้ำลานพี่
ฮึ
นี่ รุ่นกันพี่น้องว่าจักสิเป็นหยังทางในนี่
ยาย
เห็นแล้วเห็นแล้วมันยังนี้ เห็นน้อยหนึ่ง
ผ้าถุงเห็นแล้ว
อืม
เนี่ย
เนี่ย
อืม
นั่นเห็นแล้ว
อ้ายผ้าถุง
เห็นเลย อือหือ
ขอบมกขอบห่อ
อืม ไอ้เอ้ยนี่น่ะ
เออ
เห็นแล้วเห็นเลยผ้าจักตุง
เออ
อันนี้ผ้าเบี้ยง
สอง ผ้าเบี่ยงบ่น่ะบ่แม่นตีนมันบ่
บ่ผ้าเบี้ยงเลยเนาะจิ
เอาเอียง
เออ
อืม
อย่าปริงกระพึ่งขากเลยลูก
ผ้าเบี้ยง
<laughs> ผ้าเบี่ยงบ่เนี่ยเรามาสิน
หืม
เออ
มันตีนมันบอก
จักดี
เฮ้ย
แม่นตีนมันบ่เฮ้ยบ่เป็น
ผ้า
พ
ย้อย
เบี้ยง
าก
แพ้
น้ำเจ้าก็พากแม่
อือฮะนี่บ่
น้ำเจ้าก็พาก
ผ้าเบี่ยงเฮ้ย
อันนี้ก็ผ้าเบี้ยงบ่อันนี้ชิ้นอันนี้นะ
ตีน
อาเพียง
อาทิ เจ้าจะเป็นคักจะเป็นงาม
อ้ามันบ่แม่นขนมซ้ำอันนี้นะเป็นผ้าเป็น
ร้านมาจะได้กิน
เรียกบอกกิน
ของขวัญใจลูกเอ้ยไม่ได้เห็นแล้วของฝากจ้ะแพรเบี่ยงผ้าเบี่ยง
อันนี้ยังอันนี้นะ เทเบี้ยง
อาเพียง
เออคือขนมพอดบุญหินน่ะเนาะ
อืมอือหืองามเด้อชิ้นมีและนี่พินมีแพรลาย อือหือ นั่นน่ะ งามเลยเฮ้ย
งามขนาด
ของขวัญ
น้ำขนา
งามขนาดนั้นบ่ได้กิน
มันบ่ได้กินซ้ำเบิ่ง
นี่ดิ
งามมึง
นุ่งนะแม่ก่อน
เอาเบี่ยงทางใด เบิ่ง
เบิ่งสินุ่งนุ่งให้เบิ่งมันยังบ่ได้หยิบนุ่งบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง
แทกเบิ่งนี่เด้ยายเอ้ยนี่เด้ อ่า
อายายเจ้าพื้นใด
หึมันหายอยู่บ่
แล้ว เพิ่นให้
ฮะ
เพิ่นให้ชุดหนึ่ง
ตี เลือกเอาโลดแล้วคือการบ่บ่คือใด อืม อืมชุดหนึ่ง
หกหนึ่ง
เพได้อันนี้ก็ได้
เพิ่นสิเบียงบ้ายก่อนเด้อพี่น้องคือบ่
สองเพพุ่นน่ะเฮ้ยบ่แม่นสามพุ่นใดสี่พุ่นใด
อืมอืมอืม
เออ
ร้านกับพ่อลาน
บ่
เฮ้ย
อืม นี่ดีค่ะเบียงอันนี้นะเบิ่งเขาละว่าหัวสิน มันเป็นยอเป็นผ้าเออ จังซี่ก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อใดเองละว่าผ้าสิ้น คือเลยเฮ้ย
คือละบ่
คือแล้ว
ค้อนกองยาวเนาะ
เออ
ลีลีอย่าไปจีกแน่ลูก
นี่
ค้อนกองยาวตุ้มตุ้ม
นาง
นี่เบียงนะแม่
อ้ายบ่คือว่าของของกระโบกดากนะนี่นะ เออตัวนี้มีย้อยใด
อันนี้ก็ เออเลือกเอา นี่
เพื่อหาคำปาสิเดียง
ให้ ให้ป้าโค้งอันนี้นะ
เฮ้ยอย่ามานอน
มันครบได้
หอยเด้อพืชมาแล้ว
โนโนโนมาพี่มาโนมา มาทาแป้งมาสิ
งามงาม
งามเนาะสวยมาก อืม นี่ลายใหญ่
จะคืนตูมันนะ
สองเพนะสามเอาตัวนั้นบ่
เอา เออ
อืมขโมกขอบใจลูกเอ้ยอืม
มันบอก
ทางใดตีนมันเลยทางนี้เนาะ
ป้าเตวไปใส่
งามนะ มักตัวนั้นบ่เบิ่งรูปตัวนี้ เออ
ป้าเตวไปใส่
น่ะ เขาทาตัวนี้นะ
บอก
อืม น่ะลายยุ่ม อืม
ถ้าลง
นี่
นี่เนาะ
อืม
คุณขนม
มันเอาขนมร้านเราจะได้กิน
พอพอพอมันโมเมนท่ามัน มันสิเบิด
อืมผ้านิ่มนิ่มได้บางๆนะ สักได้
บ่ได้ก็ใส่ซับอีกแล้วว่านี่นะ
อืมใส่ให้ นี่ดิ แล้วแต่มักตัวใดก็แล้วแต่ เบียงมันดูว่าผ่าใช้อันฉุดมันน่ะเออตัวนั้นเออนั่นแหละฉุดมัน
อย่าออกไปเลยลูก
นี่เลยเนาะเป็นตัวนี้บ่สูตรมันนะแม่
อืม จะได้
ตัวใดก็ได้
อืมได้ก็ได้อันนี้ให้ให้เช่าทีนี้นะ
ให้ อืมอืมเอาไปเฮ้ยพอเบียงจิ
เอาซะ ทีนี้เอาบ่
ให้ให้น้องช้าแน่เห็นดิ
เออให้น้องสาวอันหนึ่ง
สมมึงสิมักตัวใดเอาแม่
ใส่เลือกเลย
นี่ก็งาม อ้าสิได้แบ่งพี่แบ่งผ้าเมืองนอกได้เต็งบัดนี้นะ
อืมผ้าเมืองนอก
อืมขอบมกขอบใจขอบคุณมากๆ
อ่าแล้วซื้อในเวียงเดี๋ยวจะ
อ่ะ เออ
อืมนี่แล้วค่ะผ้ามาแต่เมืองนอกพู้นแล้วอันนี้นะ
เอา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  มือมาพอ
ตัวนี้
เอาไปไหว้ไปเป็นยังไง
สองผืนเหมือนคือกันบ่นี่เฮ้ย
โอ้ย คือการทางเขาตัวนี้มีย้อย
เนาะ
อืม
เราต้องเอาย้อยนี่ก็ย้อยนี่ก็ย้อย
พอไปโลดมาไม่ท่ามา
นี่บ่มีจ้ะนี่
ตัวนี้มันมีย้อย
ปินมา
เออกับ
อ่ะสองผืนบ่แม่
ยับมาหนานะ
สี่
อันกระโตมานะอันนี้นะ
ปินนามา เอออย่าตีรับตา
อันผ้านี่ช่องนี่ผ้าผ้าเบี่ยงน่ะสี่
ผ้าเบียงนี่นะ
ไปเลยวันนี้พอ
อันนี้นะเจ็กตัวหนึ่งเนาะอีกเนาะ
เออให้จิกตัวหนึ่ง
อ่ะให้ให้เขาเจกอ่ะ
อืม
ให้ป้าเจก
เอาไปให้เขาเก็บก่อน
ให้ป้าเจกให้น้องสาวผืนหนึ่งใครก็อยากได้
ไอ้แพ้วให้นั่น ขอบคุณค่ะ
อ่าน
ขอบใจอันขอบใจเอ้ยที่ไปรู้แน่
ขอบใจเด้อลูก
ไอ้
ลูกลูลูกทิพย์เอ้ยแม่ขอบมุกขอบใจ
อย่าบังอย่าบัง
อย่าบังเพิ่น
ได้หับแล้วนี่แหละ
อย่าบัง
จะบัง
นางตาลีเพิ่นเอามานี่ค่ะ
ขอบใจอ้ายหลายๆเอื้อยหลายๆขอบใจ
อืม
เอื้อยน้ำทิพย์และอ้ายลู่หลายๆเด้อแพเบี่ยงงาม
นี่ ไปเบี่ยงงามเลย
จ้าเบะปันกัน
ไปก็อยากได้ปานกันเนาะอืม
หนึ่งแค่
นะ
ร้านกำมะลินน้ำเชล
ขอบใจคือกันลูกลูลูกน้ำทิพย์เด้อ
ขอบใจอ่ะยายยายขอบใจก่อน
ขอบเลยเด้
อ่ะอวยพร
อืมเออเออยายชุดหนึ่งเนาะ
ไปยิบก่อนได้อันนี้ได้
นี่เนาะ
ยายของเจ้าอันของนางอันนี้นะ
อืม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 อ่ะ
เหมือนตีนฉิน
ขอบ
ให้ยายให้ยายอวยพรก่อน
เบิ่งมาบ่
บ่แม่
ขอบใจเฮ้
เหมือนตีนฉินบ่เลย
บ่จักแล้วจักว่า
เนาะ ตีนบ่
จักว่าแม่นบ่จักถามบ้านเมืองบ่เคยนุ่ง
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่ง
มาเบิ่งช่วยกัน
เอามาเบิ่ง
เอา
นี่
จากการดู
ถือไว้ดู
ฉันมันสิมาหลายแท้พุ่น
บ่แม่นตีนนะจิก
แต่ว่าตีนพวกบ่มีย่อยนี่
ไปเบิ่งเบิ่ง
อืม
นี่
เบิ่งสินก่อน
เอ้าเบิ่งช่วยกันนี่พี่น้อง
โอ้สินมันบ่มีแล้วบ่มีตีนมีแล้ว
แพ้ขนาดเนาะผ้าเบี่ยง
อืม อืม
ผ้าเบี้ยง
พอเพียง
อืม
นี่ละมี
บ่
ตีมี
สิน
ตีเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืมสินแบบ
บ่จักหัวจักตีนบ่เอาไปมา
พากันบน พากันบนบ่จักบ่จัก <laughs> บ่จักว่าอัน
บ่มันมีตีนแล้วนี่เด้
เออมีตีเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
สินทานานะ
อืม
ติแพเบียง
เพเบียงบ่เออเอา
อืมเอา
ให้น้องสาวพื้นหนึ่งให้แม่สุดหนึ่งให้นางสุดหนึ่ง
โดยขอบใจหลายๆ
อืม
เด้เด้เด้
ขอบมึกขอบใจเด้อลูกเอ้ยให้เจ้าหังมีเด้อมา
อามา
<coughs> หยังหังมีร่ำรวยเออ
อวยพรนี่เราก็อวยไปคือทวัดหั่นแหละเฮ้ยเว้าไป
<laughs>
สุขภาพแข็งแรง
ติงนั่งนี่
อืมพระแข็งแรง
อืม
ซื้อได้ขายมาหาเงินให้ร่ำให้
ร่ำรวย เออ
ง่ายคงแม่
รวย
อาจจะปากจะปากจะปากเพิ่นไว้ปากจะปาก
คง
ให้ร่ำ
นี่ถือ
อืม
ให้รวยให้ลูกนั่นแหล้วทำบุญได้บุญหลายๆเด้อพากัน
อืม
มาให้อันแม่แล้วก็แม่ก็ดีมกดีใจแล้วบัดนี้
อย่าเผ็ดเพ่แม่
กะยามันลูก
อ่า
ดีมกดีใจลูกได้ของขวัญลูกฝากมาให้โอ้ยให้มันดีชมเชยให้ลูกนะหั่งให้มีให้อยู่ดีมีแฮงครอบครอบครัวเฮือนจาน
ให้ซื้อได้ไขมาน
เออให้ซื้อได้ขายมานให้ลูกนะเออ
เพิ่นก็เพิ่นก็ขายเครื่องคือกันขายประกันภัย
เออให้ลูกนั้นได้
อืม
แต่มีความสุขกายสบายใจให้ร่ำให้รวย
ซื้อได้ไขมันสุขภาพแข็งแรง
บ่ให้ทุกข์บ่ให้จน
ปรารถนา
เด้
ให้มีให้ร่ำรวยร่ำรวย
งอะไร
นาตาลีอวยพรโตบัดนี้
ทำบุญร่วมชาติทำบาตรร่วม
สบายดีก่อน
ตักบาตรร่วมกันอ่า
ไปไปหาโจรปะโดไปโจรปะ
สบายดีคือกันนะ
ขอบใจเด้อไอ้ทิพย์ไอ้น้ำลู
โด
ขอบใจก่อน
ไอ้ลู <laughs> ที่พาก
ขอบใจก่อน นบก่อนขอบใจ เออ
สินสินมีเนาะ
เออ
ผากสินมีมาให้พี่น้องให้ผากสินมีให้ลอตเตอรี่ก็ชุดหนึ่งแม่ก็ชุดหนึ่งน้องสาวก็ผ่าเบี่ยงอันหนึ่งปันกันขอบมกขอบหมอขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยทิพย์ไปร่ำไปด้วยให้สิได้ไขมันให้มันเงินมันคำมันเงินมัน
ที่มี เด้หลานกัน
ไอ
ทอง
ลิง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 
ให้สิได้ไขมันค้าขายไงมือก็เป็นเงินเป็นคำเด้อไอ้ทิพย์เด้อกับไอ้รวยอยู่สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ให้มีแต่สิ่งดีๆเด้ อเกิดขึ้นอืม เออ
อย่าป้างอย่าป้างสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีไม่แห้ง
มีแต่ความอยู่ดีมีแฮงหั้นแหละให้ร่ำให้รวยคือกัน
ให้ได้เงินได้คำกว่ามาทำบุญทำทานนี่คือเก่าเด้อไอ้น้ำทิพย์เด้อ
<laughs> เอออย่าลืมแม่เด้อ <laughs> มาทำบุญคือเก่าหั้นแล้ว
เออ ลูกหลานก็เสียวแซ่อยู่เขายากบัดคำเด้อพี่น้องเพิ่
ยาใส่ลุก
อืม
นนั่นมาหับ
นี่เด้หมอนี่น่ะบ่มีอะนะนี่น่ะ
ของผาก อันนี้ก็ไผอยากศรัทธาก็ศรัทธาในแม่บ่แม่บ่มี
บ่ บ่มีแม่ ทุกข์ยากปากหมองแม่ตายปะแต่เจ็ดเดือนได้อันนี้นะ
หากันใหญ่บ่จักของไผเป็นแม่ซ้ำดอก
เออพี่และยายและเลี้ยงกับป้าพ่อก็ไปเอาเมียเนาะอยู่ได้ไปเพิ่น
พ่อได้เมียน้อยว่าซั่นซะ
อืมอืมเพิ่นไปเอาเมีย
ก็เลยอยู่นำแม่ใหญ่อยู่นำป้า
อืมแม่ใหญ่ก็เอื้อยนั่นผู้หนึ่งอ้ายผู้หนึ่งอยู่นำน่ะ
เสื้อผ้าหน้าเพก็ไผไผอยากซื้อก็ซื้อให้ญาติพี่น้องได้ซื้อให้
เงิน เออพวกนี้นะชื่อให้พอได้นุ่งเอ้ยไอ้น้องก็ทุกข์ยากจน
แม่
บ่จักดอกว่าแม่
เงินคำก็บ่
ปอน
บ่จักว่าไผเป็น
มี
แม่
แม่ดอก
เออเอิ้นไปเบิดแถวนี้น่ะเอิ้นไปเอิ้นป้าก็แม่เอิ้นไผก็แม่
ปอน แม่ปอน
แม่เฮาพ่อเฮานางบ่จักแม่อยู่ไส
มื้อนี้ได้รับข่าวดีพี่ได้รับของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีจากเมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้องเนาะคือไอ้ไอ้ลูกไอ้นะเอื้อยน้ำทิพย์เพิ่นเป็นอ่าศรัทธาหน้าวาดผากผู้ใจบุญใจ
เฮ้ย
อืม
กว้างผากสินมีมาให้พี่น้องเพิ่นแจก
เพิ่นมาหาแจกหา แผ่บุญไว้แล
ให้ได้บุญกุศล้เด้อเอ้ยน้ำทิพย์กับไอ้ลูกได้บุญกุศลอายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิได้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะให้สิได้ไขมาน
วเออ อืม อืม ขอให้สมพรปากเด้อลูกเด้อทำบุญ
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อเอ้ยน้ำทิพย์เด้อสิได้ไขมานเงินไหลนองทองไหลมา
อืม อืมอืมบ่ลืมบุญลืมคุณลูกเอ้ย
อันท่านเสือก็ได้บุญท่านน้ำก็ได้บุญเด้อเอ้ยน้ำทิพย์เด้อ
เป็นพี่เป็นน้อง <chuckles> อืม
เฮ็ดน้ำบ่อก่อศาลาก็ได้น้ำบุญคือกันเอ้ยน้ำทิพย์
ได้เบิด อืมมันก็หลานก็มาแพะเบี้ยครับอืมสิแม่นให้บุญค้ำนำสู่เนาะ
เจ้าจังสิได้บุญสมมันครูอื้ออวยพรหลายพันลืมตื้นตันแล้วอวยพรบ่ถือเอ้ยน้ำทิพย์เอ้ยตื้นตันได้รับของอันเมืองนอกเมืองนาแล้วพากันดีอกดีใจพากันแซวซะอยู่
อืม อืม
<laughs> หลานก็ว่าสิเป็นขนมก็บ่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าขนม
อืม
ให้ใครให้ให้คุณแม่เพิ่นนี่บ่
ให้
ให้น้องสาวผืนหนึ่ง
เพิ่นอันเอาเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
อืมใช้ของตูนะเอาของตูนี่เอา
นี่ของเฮานี่ดิของนางคนอันเอ้ยในที่ข่อยมักมีย้อยสิได
ไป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 
นางมักมีย้อย
ไปอีพ่อ
ก็งามเลยย้อยนะ
หาพ่อนวล ใช่
อืมมูลค่าหลายเติบเลย
อาพ่อนวล
มูลค่าก็สิเป็นอัน
<chuckles>
ก็สิหลายเติบแล้วนั่นเอื้อยน้ำทิพย์เนาะประมาณมันเป็น
อืม
สองสามพัน พู้นบ่
อืมขอบมกขอบใจนางก็บ่เคยซื้อชิ้นหมี่จักเทื่อ
เป็นพันบาท อืม
เจ้าว่าบ่จักฮอดหัวฮอดตีนมาโซเลกัน
แม่น
<chuckles> แต่ว่าว่าแพ้เป็นตีน
พุ่นแหละบัดบัดมีเวลาจั่งสิไปตัดจั่งสินุ่งลงวัดให้เบิ่งเนาะ
อืมนุ่งคายอันนี้แหละ
นุ่งขายกาแฟให้เบิ่งนุ่งนุ่ง
จุดนุ่งแล้วแหละ
นุ่งไปแจกเวลาเพิ่นใช้เพิ่นฮักไปแจกเราก็นุ่งไป
อืม
ไปใช้ไปแจกอันจั่งใดจั่งเราก็นุ่งไปให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเห็นเนาะไอ้น้ำทิพย์เนาะอันนี้ก็คือเขาอันนี้เขาใช้โพดในงานบุญภาษาทีนนี่เป็นเขาเฮ็ดนะอันแบบนี้นะ
งามเลยเด้ อืมเขาก็ใช้เฮ้ยนี่เออหัวมันตัวนี้ตัวนี้ตีน
ตัวนี้เขาเป็นตัวใดของของของนางที่เขาอันนี้เขาให้เจ้าเอ้า
อิหยังเออ
<laughs> เจ้าให้เฮาผืนนี้
เออเออเออ
ญาติกัน <laughs>
ไม่โอ้ยแพ้ได้เหมือนสิพี่เออเอออุ้ย
เฮ้บ่ดีเด้เออนี่เด้ของนางแม่กับลูกญาติกันพี่น้อง
นี่นะ นี่นี่ของเจ้าอันนี้
อืม
ชิ้นของบ่แม่นผ้าเบี่ยงของ
อันนี้เพ่
เอาให้โตเองเอา
เออ
นี่ตัวมักอันนี้ก็เอาเองจะเอาแบบนี้
อืม
เองบ่มีย้อยหมอเอื้อยน่ะนี่
เจ้าเคยได้ย้อยสองคือได้ผ้าเบี่ยงสองผืน
ได้เอาให้โตเองหั่น
ให้ของของนางเกก
มันเอามือแล้วบ่
เออเออ
เออของจิกเออของน้องเพิ่นให้น้องสาวเพิ่นเห็นงามไปจักได้ไอ้น้องก็ได้ปันกัน
มันปีน
ฮะ
นี่
<chuckles> ยายบ่เห็นหุ่งบ่ได้แล้วได้หับแล้วโอ้ยดีมกดีใจเด้อืม
งามขนาดเอ็นนาทีเลยปูสีนะเพิ่นก็ยังบ่เห็นได้แม่เพิ่นเห็นแล้วบ่เอ้าเห็นเห็นทางโทรศัพท์แล้วเพิ่นสั่งให้นี่ได้งามแล้ว
นุ่ง นุ่ง นุ่งแวะนุ่งเวนได้บาดนี้
อันนี้ก็เป็นผ้าเบี่ยงก็เอิ้นน้ำทิพย์เด้อผ้าเบี่ยงคือกันอันนี้ก็ผ้าเบี่ยงคือกัน
ตำจกลายผ้าไหมเด้โอ้ย
ผ้าเบี่ยงก็เอิ้นน้ำทิพย์ตัวนี้นะ
อืม
ทีนี้
เออเองน่ะว่าตีนขิดบ่แม่นเขาเจ้าเฮ็ดแท้เป็นเล่นคักนี่
งามเนาะงามงามเนาะ
มักได้ก็งามพุ้ย
อืม งามงามชุดๆใจ
ถูกใจถูกตาแล้ว
ปีนี้เจ้าว่าสิได้เพชรมันเข้าคือเล่าเจ้าว่าสิไปฟ้อนกองยาวจังเนาะแม่เนาะ
ห้วยยายพรอยู่เรื่อยเด้
เพราะว่าโควิดก็มันเบิดแล้วเด้
ยายเอาอยู่เรื่อยได้คันกินเหล้าล้างบ้านนะ
อืม นางก็สิไปฟ้อนอันอันอันหยังกองยาว
ล้างบ้านแล้วเอาแล้ว
บ่ไปฟ้อนอันนั้นกองยาวไปแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านหั่นเด้คือเพิ่นจ้างเมื่อกี้น่ะเพิ่นพาไปหั่นเด้
อืม เป็นงานเนาะ เขา เขาก็จ้างกลองยาวไปหั้นเด้
อืม ไปพ้อนบุญธาตุโพนไปพ้อนบุญปราสาทหินหั้นเด้พี่น้อง
เอาเอารางวัลหั้นเด้โตเคยไปเด้ โตเคยไปได้บ้านผาด
นั่นแหละ
บ้านโพน โพนทัน นาคำ โตไปเบิด
นางเคยไป
เออ ทางบ้านบุง บ้านอิหยัง
อืม
นางนี่เป็นนางเอกไป อั่น ออกหน้าเพาะ
<chuckles> บ่แม่นนางเอกดอก
โอ้
นางเอกลากหลัง
<chuckles> ตึงยึง ๆ เด้อ
เออคน
นางเป็นผู้สาวใหญ่กว่าหมู่
สูงกว่าหมู่ให้อยู่ลากหลัง อยู่หางแถว
อืม
โอเคพี่น้องจั่งใดก็ขอบมกขอบหมอกขอบบุญขอบคุณเอื้อยน้ำทิพย์เด้อพี่น้องเด้อที่เป็น
อืม
อ่า ใจบุญใจศรัทธาซื้อสิ้น ซื้อสิ้นหมี่เนาะแม่
เห็นแม่แล้วฝาก
สิ้นหมี่กับแพเบี่ยงให้มานาตาลีใส่กับแม่กับ
ฝากยายนำ โอ้ยดีใจดีใจ
น้องน้องสาว ดีอกดีใจพี่น้องเอ๋ย
<chuckles> คล้องอยู่ว่าฝากหยังเด้ บอกบ่บอกนี่คล้องอยู่แม่นหยังน้อวะ
ก็ลุ้นอยู่ว่า อ้า เอื้อยน้ำทิพย์เพิ่นบ่ยอมบอก เพิ่นสิมาลุ้นอยู่อึกกระทึกอยู่ <chuckles>
ญาดกันเบิ่งเด้อแม่นหยังแม่นหยังวะ
ญาดกันบัดนี้นะ
บัดมาเห็นแล้วดีใจเด้อได้
อันนี้ก็เป็นผ้าเบี่ยงเอื้อยน้ำทิพย์อันนี้นะผ้าเบี่ยง ส สามผืนเนาะแม่เนาะ สามแล้วว่ะ หนึ่ง สอง สามสี่ผืนผ้าเบี่ยงสี่ผืน
สี่ อือสี่เลย
แต่ว่าสิ้นน่ะบ่มีตีน สิ้นน่ะเพิ่นตีนเรียบร้อยแล้วเอื้อยน้ำทิพย์ มีตีนเรียบร้อยแล้ว ตัวใดตีนแม่
ทางพี้แหละ
นี่ตีนพี่
ฮะ
นี่เนาะตีนบ่นี่นะ
พี้ตีนทางพี้
ตีนพี่บ่
เออ อันนี้หัว
เออ อันนี้หัวเนาะ
เรามันตื้น เราก็ต่อลง เราผ่าต่อลง มันเขินหั้นนะ ผ่าต่อหัวลง เราหยิบผ้าถุง
บ่แม่นตีนทางเทิงบ่
บ่ ทางนี้แหละทางหัว
เออ
ทางนี้ตีน เราก็มาต่อผ้าหัวใส่ คันมันเขินหั้นนะ
อืม
โอ๊ย ตัวผู้มักนุ่งเขินนั่นกางขาคือถูกอยู่ น้องเขาสิเห็นดากก็เลยเฮ็ดเขินแล้วจะเอาเขินเลยเดะ อืม
เข้ากันเนาะ เข้ากัน เข้ากันค่ะ
ก็ถูกแล้วนี่ สีขาวสี
เสื้อเด้ซั้นนะ เออ มี นางมีเสื้อดำอยู่ มีเสื้อดำ
เออ คันเสื้อดำน่ะถูกอยู่
มีมีเสื้อดำมีแล้ว เข้ากันขนาด
ทำเป็นก้อนอืม
ได้แล้ว ได้แล้ว หากย้านแต่นั่นลงพุงสินุ่งบ่ได้ <laughs> ก็สิพยายามลดหุ่น อันนี้ก็เป็นผ้าเบี่ยงค่ะ
ระเบียงสี่ผืนพู้น
สี่ผืน
โอ้ ขอบใจหลายๆ
ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเอื้อยน้ำทิพย์ให้สิได้ไขมันเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ปรารถนาสิได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อายุมั่นขวัญยืน
อืมรวย
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรทั้ง
ๆไปเลยนะ
อั่น ทั้งเมืองลาวเด้อเอื้อยน้ำทิพย์กับอ้ายลู่เด้อ เอ่อ คันได้เงินก็มาศรัทธานาวาสมาทำบุญนำกันคือเก่าเด้อเอื้อยน้ำทิพย์น้องยินดีต้อนรับคือเก่า
คือเก่า
เออ บ่ได้ อั่น อันนั้นดอก ยินดีต้อนรับคือเก่าเด้อเอื้อยน้ำทิพย์กับอ้ายลู่
บ่ได้ยากมาจัดการให้โลดนะ
คันว่าเออ ใช้ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือเก่าหั้นแหละ
บ่ได้ว่ายาก รับโลดบัดนี้
ก็บ่ได้ยากแหล้ว คลิปนี้ก็จบคลิปนี้ก่อนเนาะ เอื้อยน้ำทิพย์อ้ายลู่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
จ้า
บาย
อืม